สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่อรปรียา เอาเมนู ผัดถั่วลันเตาหมูสดมาฝากเพื่อนๆนะคะ ง่ายๆเองนะคะ ไม่มีพิธีรีตองอะไรหรอกค่ะ แค่เรามีหมูมีถั่ว ก็โอเคแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราหั่นหมูของเราเรียบร้อยใช่ไหมคะ อาจจะเป็นหมูสันนอกสันในก็แล้วแต่หรือว่าสามชั้นก็ได้นะคะ หั่นเรียบร้อยแล้ว เราก็หมักไว้นะคะ เพื่อเพื่อว่าจะเพิ่มความนุ่มความนัวนะคะ ถ้าเราไม่หมักมันก็จะอืมมันดาดๆหน่อยนะคะพี่ออนว่านะ ก็ แล้วก็เราก็ เอาถั่วลันเตาของเรานะคะ มาเอาใยมันออกก่อนเนาะ เพราะว่าเวลาถ้าเราไม่เอาออกนะ เพื่อนๆเคยไหมคะ มันจะติดคอเอานะ เราต้องเอาใยมันออกก่อน ออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ล้างสัก สามสี่ น้ำนะคะ หรือว่าแช่น้ำ แช่น้ำไว้ก่อนก็ได้ค่ะ สักพักหนึ่งเราก็ มาสะเด็ดน้ำ พอนี้เสร็จ เครื่องปรุงก็ง่ายๆค่ะ พริกกระเทียมหอมแดงนิดนึงนะคะ โขกๆๆไม่ต้องเอาละเอียดเกินไปนะคะ เอาพอ ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วนั้นก็ เติมกะปินิดหน่อยเนาะ ทีนี้ เราก็ตั้งหม้อแล้วนะคะ ตั้งหม้อเสร็จเราก็เอา เครื่องแกงที่เราโขลก มาผัดหอมๆนะคะ ผัดหอมๆแล้วเอาหมูที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไปเลยนะคะ ผัดหอมๆเสร็จแล้วก็เอาถั่วที่เรา เด็ดไปเมื่อกี้นะคะ ใส่เข้าไปค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า เราไม่จำเป็นต้องเอาน้ำใส่อีกเลยนะคะ เพราะว่า น้ำจากถั่วลันเตาออกมาเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเอาน้ำใส่อีก เอ่อความหวานของถั่วลันเตาก็จะจืดลงเนาะ แต่นี่มันก็เป็นเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเอาใส่ก็ได้นะ ยังไงก็สุกอยู่แล้วล่ะถั่วผักอะเนาะ ก็ แต่ถ้าท่านใดที่บอกว่า อยากจะให้สุกไวๆก็จะปิดฝาไว้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าบางท่านไม่อยากนั่นก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงผักมันก็สุกอยู่แล้วเนาะ ค่ะ บางท่านก็ยังกินสดๆกันอยู่เลยค่ะ แล้วเราก็ปรุงเครื่องตามใจชอบนะคะ อาจจะใส่ รสดี น้ำมันหอย อะไรก็ได้คิดว่าที่มันอร่อยค่ะ ใส่เข้าไป <laughs> ค่ะ ยังไงก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ ค่ะ ก็ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกน้ำปลานิดหนึ่ง โอ้ยแซ่บอย่าบอกใครนะคะ ค่ะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองทำทานดูนะคะ เพื่อนๆที่ท่านใดที่ยังไม่เคยทำกับข้าวเนี่ยเมนูนี้ง่ายที่สุดแล้วค่ะ แซ่บหลายจ้า ถ้ายังไงก็ ลองทำทานดูนะ ยังไงก็เอามาฝากพี่ออนด้วยก็ได้นะจ๊ะ ค่ะ เย็นนี้ก็มาทานข้าวกับพี่ออนนะคะ ง่ายๆเองไม่ต้องอะไรมานะคะ เดี๋ยวเราทำกับข้าวเพิ่มเนาะ จ้ะ ยังไงก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะจ๊ะ ได้ชมคลิปนี้ของพี่ออนค่ะ เฮงๆปังๆนะจ๊ะ